ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ครูบุญดูดวงรายเดือนสิงหาคม เป็นของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟจะมีราศีเมษสิงห์และธนูช่องครูบุญจะเน้นนับแบบตะวันตกนะคะ มาเช็คพลังงานหลักชาวธาตุไฟนะคะ ว่าตัวตนคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักชาวธาตุไฟค่ะ ตัวตนคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ธาตุไฟ Hermit เลย <laughs> ชาวธาตุไฟพลังงานหลักคุณจะเป็นพลังงานชาวโสดนะคะ โสดแบบรักสงบ โสดสันโดษนะคะ โสดแบบมีสติปัญญา โสดอยู่ในศีลในธรรมนะคะ โสดแบบ มีความสุขกับความสงบนะคะ และเป็นพลังงานคนโสดที่โสดมานานมากนะคะ Hermit นี้ โสดจนบางครั้งคุณอาจจะค่อนข้างปล่อยวางปลงเรื่องความรักไปแล้วนะคะ Hermit ให้ตัวตนคุณแบบชัดเจนมากนะคะครูบุญแบบไม่รู้จะอ่านต่อยังไงเลยนะคะ พลังงานหลักค่ะ พลังงานหลักตรงกันข้ามกับความเป็นไฟของคุณมากๆนะคะธาตุไฟจะแบบพลังงานความสงบสุขมาเลยนะคะ9เหรียญเป็นคนโสดจริงๆนะคะธาตุไฟแรนดอมนี้คลิปนี้ คุณเป็นคนโสดที่รักตัวเองมาก เห็นคุณค่าในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง Independent เป็นตัวของตัวเอง no สน no care ความรักเลยนะคะ ไม่ค่อยแคร์ผู้หญิงผู้ชายเท่าไหร่ ต่อให้คุณเป็นเพศชาย คุณก็เป็นเพศชายที่ I don't care woman นะคะ <laughs> พลังงานคุณอะเหมือนแบบมีความสุขกับการแบบ ได้ปรนเปรอตัวเอง ได้ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นคนที่โสดสงบสุข แล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีนะคะ แบบ แต่งองค์ทรงเครื่องนี่แหละ รักสวยรักงามของคุณปกตินี่แหละ บางคนก็ค่อนข้างใช้ความสุขในการเปย์ตัวเองนะคะ ซื้อช็อปของแพงๆ แบรนด์เนมนะคะเนี่ย 9เหรียญมันชัดเจนมาก พลังงานของคุณ ความรักคุณจะเป็นอย่างไรคะ เดือนสิงหาคม จะมีใครเข้ามาจีบคุณไหมคะ จะมีใครเข้ามาจีบคุณไหมคะ เดือนสิงหาคม จะมีใครเข้ามาจีบคุณหรือไม่ จะมีใครเข้ามาจีบคุณหรือไม่ เดือนสิงหาคมนี้ สองดาบเลย เหมือนจะมีนะคะ 2 ช้อยด้วยนะคะ 2 เส้นทาง 2 คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณและคุณมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจเลือกหรือบางคนอาจจะเลือกระหว่างโสดสงบสุขต่อไปหรือจะเปิดใจรับใครเข้ามานั่นเองนะคะ 2 ดาบนี้ 10 เหรียญ โหไม่ใช่เข้ามาธรรมดานะคะเข้ามาแบบ ชัดเจนมั่นคงแต่งงานสร้างครอบครัวเป็นสามีภรรยาคุณเลยนะคะธาตุไฟ แปลกมากนะคะโสดอยู่ดีๆก็จะลงจากคาน <laughs> แต่งงานซะงั้นนะคะแต่งกับใครคะมาส่องต่อนะคะส่องต่อชาวธาตุไฟ มาส่องต่อค่ะคนคนนี้เขามีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านทำธุรกิจของครอบครัวนะคะมีธุรกิจหรือทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะคนคนนี้ เนี่ยราชินีเหรียญอูปังมากธาตุไฟ คุณจะเจอความรักที่ชัดเจนหนักแน่นมั่นคงนะคะคนคนนี้มาแบบ จับต้องได้เลยนะคะมาแบบว่าให้คุณค่ามอบคุณค่าคุณมากๆ พลังงานธาตุดินนะคะที่เด่นมังกรพฤษภกันไม่ว่าเขาจะเป็นเพศหญิงเพศชายถ้าคุณเป็นเพศชายแล้วคุณเป็นคนโสดคุณจะเจอผู้หญิงในลักษณะนี้ ที่ครูบุญพูดมาก็คือเธอน่ารักเธอสวยเธอรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณเนี่ยอยากจะมอบคุณค่าให้กับเธอนะคะอยากจะดูแลเธอมากๆนะคะราชินีเหรียญ เพศหญิงคุณจะถูกเปย์อย่างหนักด้วยนะคะเพศชายคนนี้ เนี่ย Empress พลังงานดีมากนะคะธาตุน้ำธาตุไฟวันนี้ คุณจะได้เป็นคุณแม่คุณจะได้เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะคุณจะได้ถูกการให้เกียรติคุณจะถูกการแบบ จะใช้คำว่าเลือกก็ไม่ค่อยดีนะคะคุณนั่นแหละจะเป็นคนเลือกนะคะเพราะว่าไพ่สองดาบมันออกมา เพศหญิงคุณจะเป็นคนเลือกความรักในครั้งนี้นะคะว่าคุณจะมอบความรักของคุณให้กับใครธาตุไฟครูบุญเห็นอีกพลังงานหนึ่งถ้าคุณเป็นเพศชายสองดาบนั่นแปลว่าคุณอาจจะมีผู้หญิงสองคนนะคะในความรักความสัมพันธ์แล้วคุณจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งคุณจะต้องเลือกคนที่คุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาจริงๆอยากให้เขาเป็นแม่ของลูกคุณจริงๆนะคะซึ่งพลังงานก็ดีทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะราชินีเหรียญหรือ The Empress นะคะดีกันคนละแบบนะคะ The Empress ก็คือแบบผู้หญิงที่มีคุณค่าเป็นพลังงานของความเป็นแม่อยู่แล้วเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมีเมตตามากๆอ่อนโยนมากๆนะคะเป็นคนที่ชอบดูแล ผู้คนนะคะแล้วก็เป็นดวงที่เป็นนารีอุปถัมภ์เป็นดวงที่เขาเกื้อกูลสนับสนุนคุณสนับสนุนสามีเป็นดวงของสตรีสูงศักดิ์นะคะหรือดวงจักรพรรดินีนะคะกับ9เหรียญนะคะคนที่อาจจะดูโสดหลั่นล้าดูแบบ No สน no care ใครนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ แต่ ครูบุญมั่นใจว่ามันจะเป็น2คนมากกว่าที่คุณจะต้องเลือก ถ้ากรณีที่คุณเป็นคนโสดนะคะ ครูบุญต้องย้ำเพราะพลังงานหลักคือคนโสด แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนโสด ไม่ใช่พลังงานคุณนะคะ แรนดอมนี้ ครูบุญจะไม่ได้เน้นให้แบบ พวกคุณแตกแยกนะคะ จะเป็นอย่างไรคะ พลังงานธาตุไฟ พลังงานแรงนะคะเนี่ย สักครู่นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ พลังงานหลักนะคะ ก็คือคุณธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟจะเอาอย่างไรต่อ ธาตุไฟคุณจะเอาอย่างไรต่อคะ ธาตุไฟจะเอาอย่างไรต่อ เนี่ย ราชาไม้ไพ่ตัวตนคุณชัดมาก ราชาไม้คุณมีไฟมี passion มากกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณรู้สึกมี passion กับพลังงานเพศหญิงคนนี้มากๆ คุณจะเลือกคนที่ คุณแบบ มีไฟมี passion กับเธอนะคะ จากที่ครูบุญเห็นหน้าพลังงาน คุณจะเลือกคนที่คุณแบบ ต้องต่อสู้นะคะ ต้องแบบ เหมือนคุณอะธาตุไฟถ้าคุณเป็นผู้ชายบอกเลยว่าตัวตนคุณอะค่ะ มันเป็นคนที่ <laughs> มันเป็นคน <laughs> ขออภัยนะคะ ใช้คำว่ามัน คือธาตุไฟพลังงานชาวธาตุไฟจะเป็นคนที่ชอบสู้ ชอบเอาชนะอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอยากจะลงสนามแข่งอะเหมือนคุณต้องต่อสู้แล้วได้มา แล้วคุณถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ นี่คือตัวตนของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเอง คุณจะเอาอย่างไร คุณมองว่าคุณก็จะดูว่า เขาเนี่ยจะทำอะไรในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาจะต่อสู้ไหมนะคะ เขาจะสู้เพื่อคุณไหมนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศหญิง ขอขยายค่ะ ขอขยาย ขอขยาย สองไม้เนี่ย บอกแล้วว่าคนคนนี้เขาเห็นคุณเป็นโลกทั้งใบนะคะ เพศชายคนนี้ คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างกันมาก ข้ามน้ำข้ามทะเล บางคนข้ามประเทศไปเลย เน้นการพูดการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็อาจจะรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ชัดเจน เขานะคะ ผู้ชายคนนี้เขามองว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา เขาถือโลกไว้แล้วนะคะ เขาถือคุณไว้ในความคิด ไว้ในชีวิตเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ take action นั่นเอง ราชาไม้ออกมานั่นแปลว่าเดือนนี้จะมีการ take action อย่างแน่นอนจากคนคนนี้ แต่ถ้าเธอเป็นผู้หญิง เธอรอให้คุณไป take action นะคะ เขาจะทำอย่างไรคะ เขาจะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไรคะ เขาจะทำอย่างไร สามถ้วยเขาจะทำอย่างไร เขาจะมาพบปะพบเจอคุณนะคะ ขอนัดเจอ ขอนัดพบปะสังสรรค์ บางคนอาจจะพาไปเจอเพื่อนฝูง เขาจะทำอย่างไรคะ เขาจะทำอย่างไร เนี่ย หกไม้ ทำไมไพ่คล้ายๆธาตุน้ำ ธาตุน้ำอาจจะมาส่องธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะ หรือธาตุไฟไปส่องธาตุน้ำ พวกคุณอาจจะมีพลังงานเชื่อมกัน ดังนั้นก็ใครมาดูไฟก็ลองย้อนไปดูน้ำได้นะคะ ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกันกับคู่กรณี หกไม้นั่นแปลว่า เขาจะ ต่อสู้เอาชนะใจคุณให้ได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆ เขารักการแข่งขัน เขาอยากจะมามอบมงกุฎช่อนี้ให้กับคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ ยืนหนึ่งในใจนะคะ เขาจะเลือกคุณว่าง่ายๆ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ส่วนถ้าคุณเป็นเพศหญิง ไม่ใช่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้นั่นแปลว่าเธอจะรอให้คุณนะคะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่ไม่ได้รอแบบว่าใจจืดใจดำขนาดนั้นนะคะ เพราะหกไม้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ มีคนร่วมยินดีเฉลิมฉลองสามถ้วย ร่วมเฉลิมฉลองยินดีนะคะ ที่คุณสามารถฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค แล้วนะคะ มาคว้าใจเธอได้นะคะ ทำไมวันนี้พลังงานแบบว่า เหมือนพลังงานของคนที่แบบว่าต้องแบบว่า รักง่ายๆไม่ได้นะคะ <laughs> รักกันง่ายๆดีๆไม่ได้นะคะ จะต้องมีการแบบต่อสู้นะคะ อย่างกับพระเอกนางเอกหนังนะคะ บทสรุปค่ะ บทสรุปจะเป็นอย่างไรคะ บทสรุปนะคะ บทสรุป Lover บทสรุปยังมี Lover นะคะ Lover เนี่ยเหมือน2 choice 2ทางเลือก ของชีวิต บทสรุป Temperance การเปลี่ยนแปลง 7ไม้ เอ๊ะ ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้จริงๆนะคะ สำหรับธาตุไฟ ต่อสู้อย่างหนักหน่วงเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเองก็อาจจะต้องเลือกเช่นกัน คุณอาจจะมี2 choice นะ ค่ะ Temperance ราศีธนู Lover ราศีเมถุน 7ไม้นั่นแปลว่า คุณจะพยายามเอาชนะกับ อุปสรรคในครั้งนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเพศชาย แต่ถ้าคุณเป็นเพศหญิง คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนคนนี้มากๆ ทำให้เขารู้สึกอยากทุ่มเทพยายามเพื่อคุณนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะ ให้ความสุขคุณนะคะ Temperance มันออกมาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ Lover ก็เป็น Love at First Sight นะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ต่อให้คุณจะยังไม่ได้รู้จักกันมากมายนะคะ บางคนที่ครูบอกนั่นแหละว่า เจอกันผ่านสื่อแล้วก็เกิด Love at first sight เกิดแรงดึงดูดนะคะ คุณมีเสน่ห์เกินต้านทำให้บุรุษคนนี้อยากจะต่อสู้พยายามเพื่อคุณนั่นเอง เนี่ยอัศวินเหรียญ ความรักนี้จะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ เนิบๆนะคะ ถ้าคุณชอบความเร็วแรงเนี่ย อาจจะไม่ทันใจนะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ถ้าคุณเป็นเพศหญิง เพศชายคนนี้เขาก็จะ พัฒนาสานสัมพันธ์นั่นแหละนะคะแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนิบๆช้าๆ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงเธอก็จะใช้เวลาในการเรียนรู้ดูคุณ เธอจะไม่ได้เร่งรีบให้ความสัมพันธ์ ให้ status ให้สถานะคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ความรักทางไกลนะคะ ต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาพบปะพบเจอกันนะคะอัศวินเหรียญมันชัดมากอะถ้าคุณเป็นความรักครั้งใหม่ครูบุญบอกเลยว่าต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ หลักปีได้นะคะอัศวินเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าหลักปีขึ้นไปนะคะ1ปี2ปีหรือมากกว่านั้นนะคะ The Emperor ราศีเมษไพ่ตัวตนคุณชัดมาก คุณแบบความรักคุณมันจะเป็นแบบผู้ใหญ่นะเป็นผู้ใหญ่ คุณจะดูแลเธอนั่นแหละนะคะ แล้วก็ คุณจะแสดงศักยภาพสูงสุดนะคะให้กับเธอคนนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่มาก หนึ่งเขาอาจจะอายุเยอะจริงๆนะคะ40 อัพขึ้นไป ต่างชาติ ต่างประเทศ ลูกครึ่ง ข้าราชการ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็เด่นนะคะ หรือพ่อม่ายนะคะ The Emperor คนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ ทำงานเก่ง มีลูกน้อง มีบริวาร เขาอาจจะเป็นคนที่ออกจากควบคุมความสัมพันธ์หน่อยๆนะคะ แล้วก็ Lover มันออกมา คุณอาจจะต้องเลือกนะคะ ไม่มีคนเดียวหรอก ชาวธาตุไฟ จะมีทั้งอัศวินเหรียญนะคะ ที่ใช้ เวลามากๆในความรักความสัมพันธ์ และก็จะมีราชาไม้นะคะ คนนี้เร็วแรงนะคะ มี passion มากๆ คนคนนี้อาจจะพัฒนาเร็วหน่อยนะคะ แต่อาจจะเร็วในช่วงแรกแต่แผ่วในช่วงปลายนะคะ แล้วก็ The Emperor นะ The Emperor ก็คือหนักแน่นมั่นคงนะคะ The Emperor คนนี้ ใต้สำรับอ่ะสองถ้วยนะคะ เนื้อคู่คู่แท้รักแท้ บอกเลยว่าหนึ่งในนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีกี่คนก็ตาม ทั้ง Lover ทั้งสองถ้วยจะมีคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่คู่แท้รักแท้ของคุณจริงๆ ซึ่งครูบุญก็ฟันธงไม่ได้นะคะว่าคนไหนที่เป็นคู่แท้เนื้อ คู่แท้ตุนางานของคุณจริงๆนะคะธาตุไฟ แต่มีนะคะ มีคนที่เป็น คู่แท้รักแท้ของคุณจริงๆนะคะ มาครูบุญใบ้ให้นะคะ ใครคือรักแท้คู่แท้ของคุณคะ ใครคือรักแท้คู่แท้ของคุณธาตุไฟ ใครคือคู่แท้รักแท้ของคุณคะ ใครคือคู่แท้รักแท้ของคุณ ใครคือคู่แท้รักแท้ของคุณ ว้าว 5 ดาบ คลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นคนที่เคยทะเลาะกันนะคะ เคยเป็นคนที่อาจจะเคย มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน ทัศนคติไม่ตรงกันในช่วงหนึ่ง เคยมีปัญหา กันว่าง่ายนะคะ เคยมีปัญหากันอะ5 ดาบ แล้วมันมาพร้อมกับ Temperance น่ะนะคะ ครูบุญต้องอ่านด้วยว่า มีเกณฑ์เหมือนกันว่าจะเป็นคนเก่าๆคุณด้วยนะคะ ในกรณีที่คุณยังรอคอยนะคะ หรือคุณยังมีความรักความผูกพัน อยู่นะคะ เพราะถ้าคุณไม่มีความรู้สึกใดๆเลยเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่คุณจะเป็นเนื้อคู่คู่แท้กันนะคะ ไพ่5ดาบออกมาเหมือนตอนนั้นน่ะ คุณยังเด็กกันอยู่นะคะ ยังไม่เติบโตแต่ตอนนี้ The Emperor คุณมีวุฒิภาวะมากพอแล้วนะคะ คุณดูแลเธอได้ แล้ว The Emperor กับ The Empress ออกมาดังนั้นนะคะ ครูบุญบอกได้เลยว่า ธาตุไฟมีเนื้อคู่คู่แท้ คู่บุญคู่บารมีด้วย The Empress ก็คือคู่บารมีอยู่แล้วนะคะ จักรพรรดินี The Emperor ก็จักรพรรดิ นะคะ จักรพรรดิเลยนะคะ ดังนั้นคุณจะรู้แหละว่าคู่ไหนคือคู่บุญคู่บารมี คู่บุญคู่บารมีนั่นแปลว่า คู่ที่ส่งเสริมกัน เกื้อหนุนกันนะคะ ทำบุญร่วมกัน ทำดีต่อกันไว้มากมาย คุณมีตัวจริงเสียงจริงของคุณนะคะ แรนดอมนี้คุณจะมีแบบ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณมากมายแค่ไหน ธาตุไฟ พอไพ่มันออกมาแบบเป็นช้อยเป็นทางเลือกชัดมาก คนที่จะ ได้ใจคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ คนที่จะได้ใจคุณก็คือเขาต้องเป็นคนที่ทรงอิทธิพล ทรงภูมินะคะ <laughs> The Emperor ก็คือทรงภูมิอะ ดูแลคุณได้ มีลูกน้อง มีบริวาร ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ ไม่ใช่เด็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบ ดูแลคุณได้ 100% และถ้าคุณเป็นผู้ชาย คู่ของคุณ The Empress ก็คือเขาต้องจิตใจดี มีเมตตา มีความเป็นแม่สูงนะคะ ดูแลคุณ เข้าใจคุณมากๆนะคะ แล้วก็แบบ เธอจะมีความสง่านะคะ มีความสง่างามมากๆนะคะ The Empress คนนี้นะคะ ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนั่นเอง แล้วก็ ที่ครูบุญบอกว่าเป็นคนเก่า ก็จะเป็นคนเก่าในกรณีที่พวกคุณแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วทั้งคู่ ก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะกัน เพราะวัยวุฒิคุณวุฒิยังเด็กอยู่นะคะ ยังมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เมื่อแยกย้ายกันไปเติบโตพัฒนาตัวเองในเรื่องของทั้งการงาน การเงินหน้าที่การงาน นิสัยส่วนตัวแล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วนะคะ ต้องย้ำว่าเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่แล้ว ต้องเป็นคนเก่าที่เติบโตพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ตีกันแบบฟาดฟันอีโก้อัตตาใส่กัน นั่นแหละนะคะ จึงเป็นคนเก่าที่จะมากลับมาเป็นคู่บุญคู่บารมีคุณได้นะคะ ใครเข้ามารับชมได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญค่ะ